คำโบราณเพิ่นว่าไว้งัวควายนั่นมีคุณควรค่ายามฝนดอกได้แก่กล้ายามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหักอย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภทให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกไส้ล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงสร้างเถาขายง่ายได้กินคาพี่น้องเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่ <coughs> เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาหาควายไปเลี้ยงนะครับผมว่าราคาทางควายทางหนองบัวเป็นจังไดไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันเอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยงครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
มีอยู่ นี่แหละครับมีอยู่ไอ้สี่รายการครับ
มีอยู่4รายการ
ครับผม
เบิ่งรายการแรกเลยครับผมอันนี้เป็นควายสายใดพ่อเนี่ย
ครับผม อันนี้เป็นควายสายอุทัยกันครับ
ควายสายอุทัยความสูงเด้บัดนี้
ครับความสูง142พ่อเลี้ยง
โอ้สูงกว่าพ่อเลี้ยงหมดตัวเนี่ย
ครับ
<laughs> สูงเกือบซ้ำพ่อเลี้ยงพี่น้องครับผมสูง 142 ราคาเด้บัดนี้ราคา
ครับผม ครับ ครับรับประกัน31 ก็ได้พ่อเลี้ยง เปิดไว้อัน53,000พ่อเลี้ยง
53,000 ครับผมเอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งราคาควาย53,000 ว่ามันสมน้ำสมเนื้อบ่ว่ามันเป็นจังไดมาเบิ่งรายละเอียดกัน
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับผม53,000บัดที่นี่เบอร์ที่สามารถติดต่อได้เด้พ่อ
เบอร์ที่ติดต่อได้กับ0650101505พ่อเลี้ยง
ครับผมอ่ะบัดที่นี่ควายแม่นี่เป็นควายสายอุทัยพี่น้องความสูง142 บัดที่นี่อยู่ในท้องแล้วเด้พ่อนี่
ครับผม ครับ ในท้องผสมเพชรลำโขงได้5 เดือนพ่อเลี้ยง
โอ้ เป็นควายแม่ม่านเราอยู่เดี๋ยวนี้
ครับผมเป็นพ่อแม่ท้องครับแม่ม่านครับผม
ควายแม่ท้องเนาะครับเนาะครับท้องได้5
ไว้
เดือนกับเพชรลำโขง
ครับผม เอกสารมีครับเอามา
เอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอกสารครบท้องกับเพชรลำโขงได้5 เดือนรับประกันท้องพ่อ
รับประกันท้องครับไม่ต้องตรวจอีกครับ
ครับผมซื้อไปไม่ต้องไปตรวจไม่ต้องให้หมอมาตรวจ
ครับ ครับรุ่นแล้ว
คือรับประกันแน่นอน
ครับครับผม
ครับผมความสูง140กว่าพี่น้องสูง
ครับผม
142 นะครับผมเบิ่งเป็นควายสายอุทัยคันสายอุทัยส่วนมากกับเขาเราก็สิประมาณนี้คือเขาใหญ่เขาวงเขากว้าง
ครับผม ครับผม ครับข้อหนาดีครับ
เนาะครับแล้วก็คือได้หนาได้โค้งสร้าง
ครับ
ความสูงกันมาจากสายอุทัยนี่บ่ต้องสืบหรอกเนาะ
ครับผม
ครับผมเรื่องความสูงนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องมีแต่สูง140กว่าอยู่แล้วนะครับผมบัดที่นี่ข้อก็ใหญ่ลำคิงนี่ความยาวนี่บ่ต้องสืบเลยพี่น้องครับผมเบิ่งเบียงความยาวพี่น้องครับผมบัดที่นี่ท้ายเป็นจังไดบัดนี้ได้เบิ่งด้านข้างแล้วมาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะ
เงาเงาพ่อเลี้ยง ครับผม ใช่ถือว่ามาดีพ่อเลี้ยง
ครับผมโอ้หางกะลามอยู่เด้อพี่น้องครับผมหางเล่าใส่ได้เลยพี่น้องความยาวโอ้ครับผมได้สัดได้ส่วนนะครับผมแข้งขาดีบ่มีตำหนิตัวนี้พ่อ
ครับ บ่มีตำหนิครับ
ครับผมรับกันตำหนิ
รับประกันตำหนิครับ รับประกันครับ
บัดที่นี่สิถามผู้ขายบัดนี้ว่าควายตัวนี้มันเป็นจังไดเป็นตะซื่อเนี่ยมองเป็นตะซื่อเนี่ยครับผม
ครับผม เพิ่นมีจุดเด่นหลายครับเรื่องความยาวครับความเชื่องครับลูกของเพิ่นก็ให้ผมเห็นลูกมันผมโซเลี้ยงโซเอาไว้เลยพ่อเลี้ยง
ครับ ครับ ครับผม
ก็เลยเปิดในพี่น้องเกษตรกรว่าผู้ใดมักคือผมเห็นลูกเพิ่นแล้วนะครับ
ครับครับ
ผมเห็นพันธุกรรมเพิ่นที่ออกมาดี
ครับ
บัดนี้เชิงเพชรลำโขงผมก็ว่าแห่งสิไปไกลเนาะพ่อเลี้ยง
ครับผม
ครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าจุดเด่นกับหน้าเขาหน้าตากะโหลกแหละครับ ความยาวครับ
ครับผม
อายุอยู่ในขั้นพอดีพ่อเลี้ยง
ครับผมลูกตัวที่ไหนได้ท้องเหรอครับ
ลูกตัวที่สองครับในท้องครับ
เอ้า โอ้ย ควายมันยังสดอยู่
ครับ สดๆ เลยครับ สดครับ
โอ้ พี่น้องครับผม คันแม่นสมัยแต่ก่อนควายแล่นๆ มันสิหลักหลายแสนอยู่เด้นี่
โอ้ หลายครับ เพิ่นขาดน้ำเลี้ยงพ่อเลี้ยง
ครับ
ลูกเพิ่นกินนมคัก เพิ่นหัวก็ออกบ่ทันโดนครับ
โอ้ เพิ่งแยกลูกออกไป
เพิ่งแยกครับ
ครับผม อันนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ความใหญ่ความยาวนี่ได้
ครับ
พ่อเลี้ยงภูเม็งก็เลยถามพ่อสมบูรณ์ว่าควายแม่นี่หม่องใดเป็นตาซื้อ
ครับ
ลาวว่าคือความเชื่องกับลูก ครับ ลาวส่งลูก
ครับ เก่ง ส่งลูกเก่งมากเลยครับ
เพราะว่าเพิ่นเห็นแล้ว แต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเห็นความยาวพี่น้องว่าควายแม่นี่ความยาวกับความอ่างนี่แหละมันได้โครงสร้างดี
ครับ
หน้าเขางาม แต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็บ่กล้าก้าวล่วงนะครับผม ให้โทรมาคุยกันเอาเอง
ครับ
ในราคาเปิดไว้ก็คือ
53,000 บาท
3,000 บาท
ต่อรองได้คือเก่าครับ
ราคาก็ต่อรองได้
ครับ
เล็บงามเนาะพ่อเนาะ
เล็บดีมากเลยครับ
ควายแม่นี่ โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยพี่น้องครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดกำลังมองหาควายไปเลี้ยงก็ฝากไว้แม่นี่แม่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับผม เพิ่นว่าความงามก็แบ่งกันไปเนาะพ่อเนาะความใหญ่ก็แบ่งกันไป
ครับผม
ให้ไปเอาไปพัฒนาต่อนะครับ
ถือว่าสิไคอยู่พ่อเลี้ยง เพราะว่าเพิ่นก็ผสมตัวดีครับ เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นก็ดีส่ำนี่แหละครับ
ครับผม
ผมว่าสิส่งใส่กันคักเติบอยู่
ครับ เพิ่นว่าสมบัติผลัดกันชมพี่น้องครับผม อันนี้เราทับไว้แล้วก็เพชรลำโขง รับประกันท้อง
รับประกันท้องครับ
ครับผม เอา ก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา
53,000 บาท ครับผม
พ่อเนาะ
ครับผม
ครับผม โอ้ ความงามนี่ได้เบิดเลย บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างดอกพี่น้องครับผม อยากอายเล็บเหลืองย่ำเกี่ยวเขาความงามนี่ได้เบิด
ครับ
เอาฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไปครับผม เอาครับผม มาเบิ่งชุดที่สอง โคมที่สอง พี่น้องครับผม อันนี้ก็มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ลูกติดมาครับ ลูกเป็นลูกตัวเมียพ่อเลี้ยง
ลูกก็เป็นลูกตัวเมียอีก
ครับผม
อันเราเป็นควายสายใดนี่
อันนี้ก็เป็นควายสายอันพัฒนาพ่อเลี้ยง
เอาสายพัฒนาจังได๋มาโตใหญ่แฮง
ครับผม พัฒนามาแล้วครับ
ครับผม สูงหลายปานใดก่อนครับ
อันสูง 135 ครับ รับกัน 34 บวกลบก็ได้พ่อเลี้ยง
โอ้ ครับผม ราคาพ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อน
อันเปิดไว้อัน 43,000 พ่อเลี้ยง
ฮะ
เปิดไว้ 43,000 ครับ
43,000
ครับผม กับลูกอย่างดีครับ
แหม่
ลูกก็เป็น
พี่น้อง ควาย ครับ 43,000 นะพี่น้องมาเบิ่งคักๆ ดูพี่น้อง พ่อเราว่าสายพัฒนา แต่ว่าคันเว้าตามสายตาพ่อเลี้ยงเราคิดว่าเราก็น่าจะมีพันธุกรรมที่ผ่านมาแล้วล่ะ
มันสิไปเพชรอุดร
พัฒนามาแล้วนะครับผม
แล้วก็บิดคักอยู่เด้
ครับผม เพราะว่าปลายหูเรา
ลูกเพิ่นนั่นคักไหมพ่อเลี้ยง
เพราะว่าลูกก็งาม <laughs> ครับผม แต่ว่าก็บ่กล้าแอบอ้างเนาะ
ครับผม
เอาเป็นว่าความงามก็เบิ่งแล้วก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ เพราะว่าหนึ่งคือความอ่างพร้อม แข้งขาดี เล็บก็ใหญ่
ครับ
เล็บก็งามพร้อม พี่น้องครับผม ลูกเป็นลูกตัวเมียอีก
ครับผม
เป็นลูกผู้ใดก็พ่อ
เป็นลูกเพิ่นเป็นหลานของเจ้าสั้นครับ พ่อเพิ่นเป็นลูกเจ้าซ่าเจ้าสั้นครับ
อ๋อ เป็นหลานเจ้าสั้นเป็นตัวเมีย
ครับผม
เดี๋ยวจังสิให้เบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งแม่ก่อน
สีดอกเหล้าครับ
เดี๋ยวมันสิมา บัดที่นี่อันผู้แม่นี่คืออ่างแฮงแท้เนาะ
อ่างมากเลยครับ
ครับผม อ่างใหญ่ๆ พี่น้องครับผม ถือว่าใส่ได้เลยนะครับผม หน้าเขาอีหยังได้หมด คอก็ใหญ่
คอใหญ่ครับ
แข้งขาดีขนาดควายแม่นี่ เอาให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาคักๆ เบิ่งกันนะ
เบิ่งตาเลยครับ
ความใหญ่ หน้าเขา ป๊าด บ่ต้องสืบเลยพี่น้องครับผม อันผู้พ่อเราว่าเป็นควายสายพัฒนาว่าซั่นว่าแต่ว่าเราก็สิมีพันธุกรรมของเราดีอยู่ดอก
มีพันธุกรรมครับ
แข้งขาเราใหญ่แฮงอีหลี บัดที่นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ลูกมาแล้วบัดนี้เบิ่งดูบัดนี้
ครับ
หลานเจ้าสั้นน่ะ
ครับ หูบิดดีมากครับ
โอ้ย คักขนาด หูงอนดีขนาดพี่น้องเนาะ
ครับ
หูบิดดี หูงอนดีดี
ข้อใหญ่เลยครับ ข้อน้อยๆ ข้อโตดไปเลย
อันผู้แม่ แต่ว่าคันเว้าตามเกณฑ์พี่น้องครับผม เพิ่นว่าอาจจะเป็นสายเพชรอุดรพุ้นล่ะ เพราะว่า
ครับ คือว่าเป็นสายเพชรอุดร
ผู้แม่นี่
แต่ว่าหู
ปลายหูฟ้อนรำอยู่เด้
หูลูกเพิ่นไปก็
บัดที่นี่มาเบิ่งหูของลูกบัดนี้ <laughs> แฮงจังมาพี่น้องครับ
บิด
น่าจะ แต่ว่าบ่กล้าแอบอ้างแต่ว่าคัน
ครับ บิดแต่น้อยๆเลยครับ
ตามพันธุกรรม ตามอัตลักษณ์เราพี่น้องครับผม
ว่าอันบาสิ้นบ่เลี้ยง
ครับ ว่าเป็นงัวเนาะ
ครับ
หูแล้วพับเลยแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
หู
หูพับเลย คอบักหนาหนึ่ง
พับเลยครับ
โอ้ พี่น้องครับผม ราคา
43,000 บาทพ่อเลี้ยง
3,000 บาท พี่น้องเบิ่งจุดเด่นเราดูบ่น่ะขวัญเราอะ
ครับผม ครับ
โอ้ย พี่น้องครับผม
ขาบักใหญ่ครับ น้อยๆ ขาบักใหญ่
เป็นควายตัวเมียเด้พี่น้องครับผม
ตัวเมียครับ
อายุได้จักเดือนกับพ่อเนี่ย
อายุได้ 2 เดือนครับ
อายุได้ 2 เดือนแหม
ครับผม
ควายน้อย 2 เดือนแม่พี่น้องครับผม
ข้อหนาขนาด
โอ้ ว่าแม่นหมู เบิ่งจังหนึ่งก็คืองัว
ครับ คืองัวครับ
เพราะว่าปลายหูเรา
ครับ
หักปลายหูฟ้อนรำ อ่ะ ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้แม่สูง 135 นะครับผม รับประกันไว้ 134 แต่ว่าเขามาใกล้แล้วเป็นควายหนุนตาแข้งขาดีเล็บงามพี่น้องครับผม
ครับ หนุนมากเลย
ราคาที่พ่อสมบูรณ์เราเปิดไว้ก็คือ
43,000 บาทพ่อเลี้ยง
พี่น้องซื้อไปปุ๊บสิได้ลูกตัวน้อยๆเมื่อกี้เนี่ยครับ งามๆ
สุดยอดเลยครับ ลูก
ถือว่าเป็นควายส่งลูกอีกตัวหนึ่งเลย
ครับ
พลาดบ่ได้ในราคานี่
พลาดบ่ได้
เอาเป็นว่าเด็ดทุกรายการเลยมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม เด็ดทุกรายการ ราคาก็เป็นตาฟังทุกรายการนะครับผม สามารถจับต้องได้ทุกรายการ เอาก็ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม
ครับผม
ครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ของดีที่ถูกลืมว่าซั่นว่า ตอนแรกว่าสิขาย ว่าสิขายก็บ่อยากขายพี่น้อง อยากเบิ่งเอาไว้ เอาไปเอามาก็เลยอดบ่ได้ อยากแบ่งปันแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา
เลี้ยงง่ายๆ
ความงามเราได้นะครับผม
ครับ
หนึ่งคือตอนนี้เป็นชุดสามหัวใจที่
สามหัวใจครับ รับประกันครับ
ครับ เป็นชุดสามหัวใจ บัดที่นี่ราคาพ่อว่าไว้หลายปานใด
ราคาเปิดไว้ 39,000 บาทพ่อเลี้ยง
เอา
ลำมวนไปหน้าพ่อเลี้ยง
โอ้ เป็นตาจากอายเว้านำแต่ <laughs> ไว้โตซ้ำสร้างลูกติดมาโตหนึ่ง
ครับ
39,000
ครับ ในท้องมีอีกครับ
แหม เป็นชุดสามหัวใจเอาพี่น้องครับผม
ครับ
มาเบิ่งรายละเอียด พ่อเลี้ยงภูเม็งสิเว้าสู่ฟัง
ครับ ในท้องมีใบพ่อเลี้ยงของขวัญครับ ในท้อง
ครับ ตั้งใจฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ผู้ใดฟังบ่ดีได้ของบ่ดีไปเด้อ อันนี้ถือว่าเป็นที่เด็ดเลยเด้อมื้อเนี่ยครับผม
ที่เด็ดครับ
หนึ่งก็คือผู้สูง ความสูงของแม่สูงหลายปานใด
ครับ 134 ครับ รับประกัน 33 ก็ได้ครับ
สูง 134 แต่ว่าหนาแฮงเนาะ
หนาครับ
ป๊าด อ่างขนาดเลยพี่น้องครับผม
กินเฟี้ยงตลอดครับ
ผู้แม่นี่ครับผม ความสูงสูง 133 34
ครับผม
นะครับผม บัดที่นี่อยู่ในท้อง ท้องแล้วได้จักเดือนครับ
ท้องได้ 4 เดือนพ่อเลี้ยง
ท้องได้ 4 เดือน ครับ ท้องกับ
ท้องกับควายเผือกครับ ของขวัญนะครับ
ครับผม เอกสารครบ ท้องกับควายเผือกได้พี่น้อง ทับควายดอนควายเผือกไว้
ครับผม
มีลูกติดมาตัวหนึ่ง ลูกได้จักเดือนครับ ลูกอ่ะ
ลูกเพิ่นได้9 เดือนครับคือลูกได้8 เดือนกว่าครับพ่อเลี้ยง
ลูกได้8 เดือนกว่าเป็นตัวเมียพร้อม
เป็นตัวเมียครับ
แหมลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ยนะ
อันลูกเพิ่นเป็นหลานเก้าเจริญครับ
อันนี้หลานเก้าเจริญพี่น้องครับผมอยู่ในท้องเป็นควายเผือกแข้งขาดีข้อใหญ่ไหล่กว้างไส้ได้หมดควายน้อยตัวนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งตกใจเรื่องราคาได้ฟังราคาทีแรก 39,000
39,000 บาทครับบ่ผิดครับบ่ผิด
พี่น้องครับผมผู้แม่เราเป็นควายสายใดบัดนี้
ผู้แม่เพิ่นจังว่าพ่อเลี้ยงสิเป็นควายสายจังไดเพราะผมก็ว่ากับว่ามันสายพัฒนาเพิ่นพัฒนามาแล้วล่ะครับ
ครับผมควายพ่อเราว่าเป็นควายสายพัฒนาครับผมแต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งแล้วก็ให้พี่น้องมาพิจารณานำกัน แต่ว่าความใหญ่พ่อเลี้ยงภูเม็งว่ามันบ่แพ้กับสายอุทัยเด้อพี่น้อง
ครับผมอ้างมากเลยครับถือว่าอ้างดี
ดีเนาะ ลักษณะเขาหน้าเขาหยังโอ้ยคือกันคักเลยพี่น้องครับ
ครับ บานหัวดีมากครับ
คันผู้มักแอบอ้างจักหน่อยก็สิว่าสายอุทัยพุ่นล่ะ
ครับสายอุทัย
อันนี้เราบ่ฮู้จักต้นปลายสาเหตุ
เรื่องบ่เว้าไปพ่อเลี้ยง
ครับผมก็เลยบ่เว้า
ครับ
ก็เลยว่าเอาสายพัฒนา
ครับ
อันใดที่เฮาบ่ฮู้จักเฮาก็ตีเป็นสายพัฒนาจังซี่นะพี่น้อง
ครับผม ตีมาเป็นกลางพ่อเลี้ยง
ครับผมตีมาเป็นกลางก็บ่ได้เว้าไป
ครับ
นะครับผมแต่ว่าคันผู้ปากเป็นก็สิว่าสายอุทัยพุ่นล่ะเนาะ
ครับผม
ครับมันใหญ่แฮงโคนเขา
ครับ
มันได้เหมือนเลยพี่น้องครับผม แข้งขาดีท้องใหญ่แล้ว
ท้องใหญ่แล้วครับ
ได้ 4 เดือน
ครับผม
โอ้รับประกันท้องแล้ว
รับประกันท้องครับ ตรวจท้องแล้วครับ
อยู่ในท้องเป็นควายเผือกพี่น้องครับ
เป็นของเจ้าของขวัญครับ
ครับ บัดที่นี่ออกมาโตที่ติดมานี่ครับผมเป็นหลานเก้าเจริญเป็นตัวเมียพร้อม
ครับ ตัวเมียพร้อมครับ
ราคา 39,000
ครับ
รับรองว่าหาใส่บ่ได้
บ่มีครับ บ่มีครับ หามาคักแล้ว
หามาคักแล้ว ผู้หาก็หามาคักแล้ว
ครับ
เอาเป็นว่าก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องครับ
ครับ
โคมนี่ครับผม คันพ่อสมบูรณ์เราได้ขายโคมนี่ เราว่าเราสิได้กำไรอยู่เอ็มร้อยอยู่ 2 ขวด
ครับผม
ก็ถือว่าแบ่งเราได้เด้อพี่น้อง
แบ่งกันไปครับ ค่ามันไก่กับส่งค่ารถซอยกันจักหน่อย
ครับผม
ครับ เพราะว่าเปิดถืกแล้ว
ครับ เราถือว่าเอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา ผู้ใดกำลังหาควายไปเลี้ยง คันมันหาอยู่ในตลาดนัดถืกเขาตั๋วเขาต้มนะครับผม ซื้อขายแล้วเกิดเป็นควายมีตำหนินะครับ เป็นควายพิการแน่ เป็นควายหมันแน่เขาลักหนีแน่
ครับ หาตัวบ่พ้อครับ
หาตัวบ่พ้อ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมาฮอดบ้านฮอดซองพ่อสมบูรณ์แล้ว อันนี้คือรับประกันท้อง
รับประกัน
รับประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม รับประกันท้องพร้อม รับประกันตำหนิพร้อม ในราคา 39,000
ครับผม 39,000
ครับผม ผู้ใดอยากมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งได้อยู่บ้านฝั่งแดง
ครับผม
อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูเฮาพี่น้องครับผม
ครับผม
โอ้ แม่นี่เด็ดขนาดพี่น้อง เรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งปากบ่ออกเลย แค่นักได้ซ้ำ <laughs> ตะปูทับเล็บเอาก็ฝากไว้
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม เอามาเบิ่งโคมสุดท้ายพี่น้องครับผม
ครับ
อันนี้มีลูกติดมาตัวหนึ่ง
ลูกติดมาครับ ตัวเมีย
ครับผม ลูกตัวเมีย ลูกเป็นลูกผู้ใดก่อนครับนี่
อันลูกเพิ่นเป็นหลานอันเบิ่มพันล้านครับ
หลานเบิ่มพันล้านพี่น้อง ครับผม ลูกตัวเมียพร้อม โอ้ย แขนดันตันดีดีพี่น้อง ได้จักเดือนครับนี่ลูกเนี่ย
ลูกเพิ่นได้ 3 เดือนพ่อเลี้ยง
โอ้ เป็นตาเอาเนาะครับน้อง แม่นี่คือส่งลูกแฮงแท้
ส่งลูกดีมากเลยครับ
ครับผม ลูกตัวนี้เป็นตัวที่ไหนครับเนี่ย
เป็นตัวที่แรกครับ
เอาลูกแรกเลยสิครับ
ครับผม เป็นลูกแรกครับ
อ๋อ
ลูกแรกแท้
แสดงว่าตอนนี้แม่ก็ต้องผสมไว้แล้ว
ครับ แม่บ่ทันผสมครับ ใกล้ขึ้นแล้วครับ
โอ้
ครับ มันก็ได้ 3 เดือน 2 เดือนกว่า สิหา 3 เดือนพ่อเลี้ยง
ครับผม อันนี้มีลูกติดมาตัวหนึ่งเด้อ ครับ พี่น้องเด้อ อยากฟังราคาบัดนี้พ่อเปิดไว้หลายปานใดก่อน
ราคาเปิดไว้ 39,000 บาทพ่อเลี้ยง
39,000
ครับ
แหมพี่น้อง ความสูงเด้บัดนี้
ความสูง 137 พ่อเลี้ยง
สูง 137 เป็นลูกแรกพี่น้องครับ
ครับผม
ครับ ลูกเก่งขนาดเลย
แข้งขาดีมากเลยพ่อเลี้ยง
ผู้แม่เป็นควายสายใดครับ
ผู้แม่ก็เป็นหลานของเบิ่มพันล้านครับ ผู้แม่เพิ่นครับ
อ๋อ ผู้แม่เป็นหลานเบิ่มพันล้านถ้าจะเรายืนจังซี่เราเฉิดแฮง
ครับผม ครับ ใหญ่ครับ หน้าก็ใหญ่ครับ
หน้าเราโหนกดีเนาะพ่อเนาะ
หน้าโหนก
เบิ่งสันจมูกเด้อบัดเนี่ย
สันจมูกใหญ่เลยครับ
พี่น้องครับผม ควายแม่นี่เป็นเตาแฮงครับผม ราคานี่แหละพ่อเลี้ยงภูเม็งสอนเรื่องราคา
ครับ
นะครับ
ลำมวนไปหน้าพ่อเลี้ยง
39,000
39,000 ครับ
โอ้ พี่น้องครับผม หาตามท้องตลาดบ่ได้ในราคานี่
บอกว่ายากครับ
<laughs> บอกว่ายาก เพราะว่าหามาหมดแล้ว
ครับ หามาคักแล้วครับ
โอ้ แม่นี่น่าพัฒนาต่อ กับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งมาถือว่ามาถืกแหล่งควายถืกควายงาม
ครับ ถืกครับงามพร้อมครับ
แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเฮานะครับผม ราคาสามารถจับต้องได้ทุกรายการ
ครับ
ครับผม ความงามแม่นี่ก็บ่ต้องสืบพี่น้องเป็นควายลูกแรกอีกความสูงก็ยังสูงร้อย
ครับ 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 37 ครับ
37 ยังไปต่อได้เงาหางบักใหญ่
ไปต่อได้ครับ ครับ
ปลายหางเป็นพัวดีดีผู้แม่พุ่นน่ะ ปลายหางของแม่เด้อพี่น้องเด้อ ไขเบิ่งพุ่นน่ะ เป็นแต่อยู่กลางหางพุ่น หางเล่าขนหางเล่า
ครับ
เริ่มจากกลางหางเลยครับผม ใส่ได้หมดเลยแข้งขา
ครับ
ครับ ลำคิง โอ้ บ่มีหม่องฟิวราคา
ครับ
39,000 นี่จนจากอายต่อพุ่นล่ะพี่น้องครับ
ลูกสองลูกสามทั้งสี่อ่างครับพ่อเลี้ยง
ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับผม ชุดนี้ถือว่าสามารถจับต้องได้
จับต้องได้ครับถูกทุกชุดครับ
ผม แล้วก็ความงามก็รับประกัน
ครับผม
เอา พ่อมีหยังจะฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับ ก็ขอขอบคุณครับ เอฟซีที่ติดตามมาตลอดครับ กับมักจังไดก็ต่อรองคุยโทรมาหากันได้เลยครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อสมบูรณ์ที่ให้มาแบ่งปันควายงาม ราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับผม แบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮา เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับพ่อ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเด้อครับผม ผู้ใดอยากได้ควายงามของพ่อสมบูรณ์ เราสามารถจับต้องได้ทุกรายการ พ่อเลี้ยงภูเม็ง ตัวใดที่พ่อเลี้ยงภูเม็งรับประกันเรื่องขวัญเรื่องหยังให้ก็คือรับรองรับประกันนะครับผม แล้วก็ถามเราว่าแม่นควายปลอมบ่ เรามาขาย เราว่าเราขายควายแท้พี่น้อง บ่แม่นควายปลอม สามารถจับต้องได้ทุกรายการ แล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับผม เพราะว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็ให้กดติดตามไว้นะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม ปุ๋ยคอกอัดเม็ดสูตรผสมเสร็จจุลินทรีย์ 100% ตราพ่อเลี้ยงภูเม็ง เหมาะสำหรับเกษตรกร ผู้ปลูกอ้อย ปลูกยางพารา ปลูกมันสำปะหลัง หรือพืชทุกชนิด บ่ว่าสิเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ เฮ็ดให้โตไว ใบเขียว ลำยาว แตกกอดี กระสอบละ 250 บาท ราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็ง เบอร์ 0872299337